10 บาทเลยนะผงชูรสอะ ผงชูรสแบบมินิมอลที่ร้านอาหารก็ไม่มีขาย
ให้ไหว ให้ไหว โดนปีที่เฮาไปอยู่แดนไกล คิดฮอดสูกะดอ เฮาจวดหมอหมู่ จุอา จุอา ถ้าเบิดมองมี มีต่อ มีต่อ มื้อนี้เต็มที่เลยหมู่หมอ ดนๆ ได้พ้อ
เอาเดี๋ยวนางลงกับใครอันวิดีโออยู่กับพี่อันชาแนล ชาแนล ช่อง เราจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรดีวะ ฮะ อะไร เอ้า ก็เป็นตาสังแท้ ก็เป็นตาคนติดตามช่องชาแนลเขาเนี่ย
อะไรจริง
เอาเขาเรียกไป ไอ้ปีโบ เอาละ โอ๊ย ย้อนไง อะไรถามว่าย้อนไง ถึงเรื่องนั้นเลย
บ่ต้องถามหามื้อสันวันดี
ลูกพี่กูนั้นได้ตักได้ต่อยกูที่ลีลังแบบว่าเร็วๆ นะ ลูกพี่ก็ลีลัง เขาที่เฮ็ดแบบว่าเป็นแบบเร็วๆ แบบ จะแบบ ตีตะบะใส่เราแบบ กูจะทำความดีรอความมาแหละ อย่าเสียนะ อย่าโน่ เป็นยัง
ว่าแล้ว กูจะทำแล้ว ว่าแล้ว กูบอกว่าไม่น่าเสียผู้ใดสิเนี่ย
บ่แม่นจังได๋ แต่ก่อนห่อไปโรงเรียนมีแต่ไหนอันนี้ด้วย เอา หนูลืมอาจารย์ใหญ่ไฮโซมาเหรอพี่ปิ๊ก หนูเอาจารย์กลมๆ น่ะมา ไม่เอาจารย์ใหญ่ไฮโซมา กินข้าวใส่ใบตองเหรอ ไม่ ส้มตำอ่ะ เดี๋ยวต้องใส่จานใหญ่ใบโต
ก็ใส่หนึ่งหัว
เออ
ผมไหนกับผมไหน
ไม่ ไม่ ครั้งหลังหนูจะเอาจานใหญ่มาใส่ส้มตำ เธอมีชุดใส่พรุ่งนี้ไหม เธอมาชุด นี่ นี่ ฟิชซอสอยู่นี่ค่ะ ฟิชซอส อันนี้อยู่ข้างน้ำโค้กนะ อย่างนั้นเลยเหรอ เจ็บกูนี่ก็ได้ ขาดความอร่อย เอาสินะ มันเปรี้ยว ใส่บักนาวแปดหน่วยเตะ ใส่สักสองอันก็พอ เดี๋ยวอันนั้นก็ไปกินกับเอา
ใส่อันนี้ก็แซ่บปะ
อันไหน ซื้อมาเซเว่นนะพี่ ต้องแม่เหรียญนะ แม่เหรียญนี่ตำไม่ได้ใส่น้ำตาลกระแซ่บเดี๋ยวว่ามันนัว นัวหมกรส เอาพอแล้ว มันจะหมด 10 บาทแล้วนะ
10 บาทเขาใช้ครับอยู่
บ้าจ้า มื้อเช้าได้ไปซื้ออีก ผงชูรส
เอาไปซื้อมา เข้ามา 10 บาทเองพอดี
เออ เดี๋ยวเพื่อนอยากมา
ไปทำละ
อะไร นี่
มันเก็บทิ้งเหรอมึงอ่ะ
สิมาอีหลีแล้วเหรอ สิให้แน่เลย ใส่รสดีด้วยส้มตำลาว ลูกพี่โชว์มา หนูจะตัดต่อวิดีโอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่ใส่
ยังไม่รวย เรายังมี
พอแล้ว หนูจะปิด